ใครที่มีอาการแสบตา เคืองตา น้ำตาไหล ตาสู้แสงไม่ได้ แพ้ลม เป็นต้อ วุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม ฟังทางนี้เลยค่ะ
แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก คือเรียกว่าดี ได้ผลดีมากๆ เลยจ้ะ
ก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ตาฝ้าฟาง มองไม่ค่อยเห็น รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ตาฝ้ามันก็หายไป ก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
วันเดียว
วันเดียว
เช้าสอง เย็นสอง พอตกเย็นมาตาก็แห้งก็ดี ดีมาจากนั้นยังไปบอกน้องเลยว่า ดีขึ้นนะ เขาบอกดีขึ้นก็สั่งสิ
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น ชัดขึ้น ดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อ๋อค่ะ
น้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อค่ะ แล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้
ประมาณ 6-7 วันเอง
คนถ้าบางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจ เขาก็คิดว่าเราโม้ เป็นตัวแทน เป็นนายหน้าขายอะไร
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหม เราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหม เราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่า
กิน 2 เม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตา ความแสบตานี่รู้สึกว่าจะลดลง ลดลงมาก ความพร่ามัวของสายตานี่ก็ดีขึ้นนะ มองชัดเจน
ดีคอนแทคนะคะ จัดจำหน่ายมาแล้วกว่า 13 ปีค่ะ มี อย. รับรองถูกต้องค่ะ และดีคอนแทคนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ทั้งหมด 10 ชนิดด้วยกันค่ะ ที่รวมกันนะคะในการช่วยบำรุงสายตาประกอบไปด้วยนะคะ สารสกัดจากเบต้ากลูแคนจากยีสต์ค่ะ สารสกัดจากเบต้าแคโรทีน สารสกัดจากบลูเบอรี่ สารสกัดจากบิลเบอรี่ สารสกัดจากแคนเบอรี่นะคะ มีกรดแอสคอร์บิกค่ะ มีวิตามิน A มีวิตามิน B มีใบบัวบก และสารสกัดจากดอกดาวเรืองค่ะ เห็นไหมคะว่าฟังชื่อมาทั้ง 10 ชนิดค่ะ เป็นตัวช่วยที่บำรุงสายตาโดยตรงค่ะ หากท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะ บริษัทกำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่เลยค่ะ ก่อนปรับราคาขึ้นนะคะ สนใจโทรมาสอบถามสั่งซื้อนะคะ ได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ